สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์เงินเทวดานะครับผม ก็วันนี้นะพาทุกท่านมารับชมสูตรหวย ปักหลักหน่วยบน 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับผม รับชมก็ช่วยดุลพินิจพิจารณานะครับผมสูตรหวยเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับผม ขอบพระคุณท่านที่กำลังรับชมในตอนนี้นะครับผม ขอบพระคุณท่านที่กำลังติดตามนะครับผม กดติดตามช่องขุมทรัพย์เงินเทวดาไว้เลยนะครับผมเพื่อมีสูตรใหม่ๆเด็ดก็จะเอามาแบ่งปัน ตามเคยนะครับผม มาดูงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมา สูตรก็ได้ 4 ได้ 5 ได้ 6 นะครับผมผลได้ออก 6 9 6 นะครับผมเลข 6 ก็เข้าไปที่หลักหน่วย บนนะครับผม เราก็มาลุ้นงวดวันที่1และ11 68 นะครับผม ก็สูตรก็ตามนี้เลยนะครับผม ขยับนิดหนึ่งนะครับผม สูตรนะครับผมจะใช้หลักแสน หนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งนะครับผม แล้วก็จะใช้ หลักหน่วยครั้งที่1 หนึ่งครั้งหลักสิบ ครั้งที่2หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2หนึ่งครั้ง จะใช้หลักร้อยครั้งที่3หนึ่งครั้งนะครับผมใช้หลักหน่วยครั้งที่3หนึ่งครั้งนะครับผมจะใช้หลักร้อยครั้งที่4นะครับผมหนึ่งครั้ง จะใช้หลักหน่วยครั้งที่4หนึ่งครั้ง บวกด้วย7คงที่นะครับผม คุณบวกก็ได้เลข6บวก1ได้7บวก1ได้8นะครับผม ก็รอผลงวดที่1เดือน11 68ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ